พากันฝิงแดด ไปเลยน้องจะตื่นไปเลยแล้วไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร นะเดี๋ยวน้องตื่นเดี๋ยวเขา แจ๊กเสียงดังโอ้แม่กำลังถ่าย ดูแมวตัวนี้ตลกอ่ะ ขึ้นไปนอนไอตัวใหญ่ตัวอ้วนแต่เขาเป็นแมวแคระตัวนี้แมวแคระ แมวน้อยตัวนี้เป็นแมวแคระ ตัวจริงนะ โตกว่ากำปั้นหน่อยนึง <laughs> เวลาเขาเดินน่ารักมากเลยนะ โอ้โห เอาน้องตกลูกน้องตก ให้น้องเดินด้วย เอ้ยให้น้องเดินนะน้อง ให้ลูกให้หลานหน่อยไม่ใช่น้องหลาน เอ๊ะมีดูก่อนมีดูก่อนมาไปตากแดดไปลูกไป ไปตากแดดไปตากแดดเอ๊ะโอ้จ๋าลูกจ๋า เจ็บตาไหมเนี่ยให้มามีเดี๋ยวมามีเช็ดตาให้โอ้นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนไปตากแดดก่อนเร็ว เจ็บตาแล้วเดี๋ยว แม่ล้างให้ ล้างตาให้